ชื่อศุภชัย สมอศิศรนะครับผมชื่อเล่นชื่อเฟรมนะครับ อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ ครับรุ่น 52 หรือว่ารหัส 56 ครับ ลงสมัคร หมายเลขเบอร์ 16 ครับผมก็โปรดเลือกยกทีมนะครับผมเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 22 ครับผมก็สำหรับตัวผมนะครับที่ เพิ่งจบมาเนี่ยเป็นน้องเล็กสุดเลยของทีมนะครับผมเพิ่งจบมาได้แค่3 ปีเองก็อยากจะเหมือนเป็นสะพานนะครับผมให้กับรุ่นพี่ กับรุ่นน้องที่เป็นน้องหลังผมเนี่ยครับผม ให้ได้ประสานกันมีความสัมพันธ์ในเชิงศิษย์เก่ากันช่วยเหลือซึ่งเกื้อกูลกันนะครับ ผมเนี่ยก็เหมือนกับว่าสจลเนี่ยก็เหมือนบ้านของผมบ้านหนึ่งคือผมก็อยากจะสร้างบ้านเนี้ยให้มันดีให้มันมีความสุขที่สุดให้มันสวยงาม มีความสัมพันธ์เกื้อกูลกันระหว่างในครอบครัวนะครับผมพอเมื่อในบ้านเราดีนะเราก็สามารถว่าไปทำให้ในบ้านอื่นๆหรือในสังคมในประเทศไทยเนี่ยมีการพัฒนามากขึ้นด้วย ที่ว่าลาดกระบังเรามีข้อดีทางด้านเทคโนโลยีทางด้านสถาปนิกทางด้านเกษตรเนี่ยไปทำให้ บ้านของเราบ้านใหญ่ของเราเนี่ย มีความสุขมีความสวยงามครับ